ทูลกระหม่อมทรงแนะ ควรให้คนไทยตรวจเชื้อโควิดฟรี ยิ่งตรวจเจอเยอะก็ยิ่งคุมได้เร็ว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนพระองค์ ถึงกรณีการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ทรงมีพระดำริว่าน่าจะมีการตรวจเชื้อให้คนไทยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ด้วยหากว่าสามารถตรวจเจอคนที่ติดเชื้อไวรัสได้เยอะเท่าไหร่ ก็สามารถควบคุมไวรัสได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น Good Morning ค่ะ ในช่วง weekend นี้ การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หรือ New Coronavirus ดูจะลามหนักจนเหมือนกับเราได้เข้าเฟสสามแล้ว อย่างไรก็ตาม ดิฉันไม่อยากให้พวกเราเป็นทุกข์กังวล และตระหนกจนเกินไป เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยสติและความระมัดระวัง และดูแลตัวเองเป็นอย่างดี อยากขอออกความคิดเห็นหน่อย เนื่องด้วยดิฉันได้เคยเล่าถึงว่าที่ประเทศเกาหลีเขาผ่านวิกฤตการระบาดอย่างรุนแรงของโควิด สิบเก้า มาได้ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เขามีวิธีและมาตรการเทส ตรวจหาผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่มีประสิทธิภาพ และเข้าถึงประชาชนมากที่สุด เขามีจุดตรวจอยู่มากมายทั่วประเทศ และประชาชนจะได้รับความสะดวกในการรับการตรวจเช็คว่าติดเชื้อหรือไม่ รัฐบาลเกาหลีเขาบอกว่าถ้าเราสามารถตรวจหาคนติดเชื้อได้เยอะเท่าไหร่ เราก็จะสามารถควบคุมไวรัสได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น ดิฉันว่าเราก็น่าจะตรวจเชื้อให้คนไทยให้ได้รับความสะดวก และโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ส่วนประเทศอื่นในยุโรปก็มีการระบาดอย่างรุนแรงมาก โดยเฉพาะอิตาลี ซึ่งถูกเรียกว่าเป็น Epicenter หรือศูนย์กลางการระบาดของโควิด สิบเก้า มีการรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มสำหรับวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สามร้อยหกสิบแปด คนในวันเดียว ทำให้จำนวนผู้ตายจากโควิด สิบเก้า มีถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า คน เกินครึ่งของจำนวนผู้เสียชีวิตนอกประเทศจีน และมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน ที่ฮ่องกงเขาก็เริ่มมีมาตรการเข้มข้นกับคนที่มาจากยุโรป เช่นเดียวกับอเมริกา ทรัมป์ก็สั่งห้ามไม่ให้คนที่มาจากยุโรปเข้าประเทศชั่วคราว รวมทั้งประเทศอังกฤษและไอร์แลนด์ด้วย นอกจากนี้ยังมีมาตรการทางเศรษฐกิจเช่น Federal Reserve คือธนาคารกลาง ลดดอกเบี้ยมาเป็น ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และทรัมป์ก็สัญญาว่าจะจัดการไม่ให้สินค้าจำเป็นและอาหารขาดตลาด เชลฟ์ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านแบบ Costco หรือ Target ก็จะไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป เขาว่าจะไปขอความร่วมมือจากร้านค้า แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า แฮชแท็ก เป็นกำลังใจให้ทุกคน แฮชแท็ก เราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน แฮชแท็ก ไม่ว่างไม่ใช่ไม่สวย